น้องท่าให้อ้ายมาเฮ็ด น้องท่าให้
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับทิ้งจังหวะไปก่อนนะครับที่ห้า หก เจ็ด แปดนะครับและหลังจากนั้นทิ้งอีกหนึ่งจังหวะคือจังหวะที่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นครับผมให้ก้าวขาซ้ายนะครับมือขวาขึ้นที่สองย่ำขวามือซ้ายลงสามและเด้งสะโพกนะครับมือทุบที่สี่ จากนั้นครับห้าหันซ้ายพร้อมกับสะโพกนะครับที่หก เจ็ดและแปดนะครับหลังจากนั้นครับผมทิ้งจังหวะที่หนึ่งและยกขาซ้ายต่อเลยมือปัดสองสลับขวาครับสามและย่ำขวาตบที่สี่และขาซ้ายชิดนะครับพร้อมกับเวฟห้า หกและสะบัดหันขวาครับเจ็ด แปด หลังจากนั้นครับผมเอามือขวาลงที่หนึ่งและย่ำขาซ้ายอีกครั้งครับที่สอง สามเด้งทุบสี่ ห้าเวฟซ้ายหก เจ็ด แปดและทิ้งหนึ่งมือขวาแตะไหล่ซ้ายครับที่สองสลับครับสามและฉากขึ้นที่และสี่ ลงน้ำหนักขาซ้ายนะครับมือขวาทัดหูที่ห้า หกลงน้ำหนักขาขวา mini heart ครับที่เจ็ดและโวลครับที่แปดลงหนึ่ง เรียบร้อยครับผมที่นี้นะครับเดี๋ยวลองนับจังหวะเร็วขึ้นนะครับลองเต้นพร้อมกันดูนะครับเตรียมพร้อมครับ stand by ห้า หก เจ็ด แปดทิ้งหนึ่งย่ำสองสามทุบสี่ ห้าเวฟหก เจ็ด แปดยกหนึ่งสองสามตบสี่เวฟห้าสะบัดขวาเจ็ด แปดลงหนึ่งซ้ำสองสามเด้งสี่ ห้าเวฟหกเจ็ด แปดไหล่หนึ่งสองสามฉากสี่หูห้า mini heart และโว หนึ่ง เรียบร้อยครับผมที่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็นทั้งสองฝั่งนะครับให้เห็นทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมไปเลยครับ โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับห้า หก เจ็ด แปดทิ้งหนึ่งย่ำสองสามเด้งสี่ห้าสะโพกเจ็ดแปดหนึ่งยกสองสามปัดสี่เวฟห้าหกสะบัดเจ็ดแปดลงหนึ่งซ้ำสองสามเด้งสี่ห้าสะโพกเจ็ดแปดหนึ่งไหล่สองสามฉากสี่หูห้าหก mini heart เจ็ดและโวหนึ่ง เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับ และก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงถ่าอ้ายมาเฮ็ดนะครับของพี่กระแตนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกเต้นนะครับ ก็สามารถฝึกได้เลยนะครับผมและถ้าเกิดใครที่ฝึกแล้วนะครับ ยังเต้นไม่ได้หรือยังเต้นไม่ทันนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมและถ้าเกิดใครนะครับ อยากให้ผมสอนเต้นเพลงอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะจากกันนะครับ ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย